สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ๊ยกลุ้มใจจริงๆเลยใกล้แฟชั่นโชว์คอลเลกชันหน้าฝนแล้วจะหานางแบบคนใหม่ทันไหมเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันดีไซเนอร์เลื่องชื่อบีกมลาสนะคะจริงๆดิวน้องนางแบบเอาไว้แล้วอะค่ะแต่น้องดันป่วยเป็นไข้เลือดออกสิคะต้องหานางแบบมาใส่ชุดกันฝนใหม่นะสิโอ้ยทำไงดีคะแต่ก็เข้าใจแหละค่ะช่วงนี้ระบาดเยอะเลยนะคะสำหรับไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นระวังกันด้วยค่ะนี่เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่าค่ะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาภาคอีสานฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาภาคกลางฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาค่ะภาคตะวันออกฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝนตก 60-80% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งฝั่งทะเลอันดามันบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 3 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาค่ะ ฝนตกหนักแบบนี้อย่าลืมดูแหล่งน้ำข้างบ้านด้วยนะคะอย่าให้มันมีน้ำขังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงค่ะเดี๋ยวมันกัดเป็นไข้เลือดออกได้นะคะด้วยความห่วงใยส่วนตอนนี้ไปหาน้องนางแบบต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะตายแล้วถ้าไม่มีนางแบบฉันเดินแบบเองก็ได้นะเนี่ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ